ปุ๋ยของต้นกล้า Marketing 3.0 การตลาดเพื่อชีวิต การตลาดในปัจจุบันเปลี่ยนหน้าตาไปจากอดีตมาก หนังสือ Marketing 3.0 โดยกูรูทางด้านการตลาด ศาสตราจารย์ฟิลิป คอตเลอร์ และผู้ทรงความรู้อีก2ท่าน ได้ถูกตีพิมพ์ออกมาเพื่อกระตุ้นแนวความคิดใหม่ๆให้กับนักการตลาด ด้วยคำอธิบายบนปกหนังสือที่ได้ใจความทั้งเล่มว่า จากผลิตภัณฑ์ สู่ลูกค้า สู่จิตวิญญาณของมนุษย์ ยุค Marketing 1.0 นักการตลาดเน้นการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้ดูดีมีคุณค่า โดยจะมุ่งตอบสนองคนส่วนใหญ่แบบเดียวกัน เพื่อให้เกิดการประหยัดต้นทุนในการผลิตแบบเดียวกันเป็นจำนวนมากๆ หรือ mass production แต่เมื่อเทคโนโลยีต่างๆถูกพัฒนาดีขึ้น ธุรกิจสามารถประหยัดได้แม้ไม่ได้ผลิตแบบเหมือนกันหมด ต่างสามารถสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เพื่อให้ลูกค้าแต่ละคนถูกใจเต็มที่กันไปเลย และยังได้ทีละจำนวนมากๆอีกด้วย ซึ่งเรียกว่า mass customization ในยุคของ Marketing 2.0 ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเมื่อทั้งธุรกิจ ลูกค้ารวมถึงคนทั้งโลกต่างกังวลเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ เพราะโลกของเราเริ่มแย่ลงทุกทีทั้งจากมลภาวะ การใช้ทรัพยากรที่ไม่ค่อยยั้งคิดของมนุษย์ การตลาดจึงไม่ได้มองแค่ว่าจะตอบสนองลูกค้ากันแล้ว แต่กลับต้องการความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย เพื่อสร้างชีวิตที่ดี สร้างโลกที่น่าอยู่ขึ้น และนั่นคือยุคของ Marketing 3.0 ที่มุ่งไปสู่ชีวิตจิตใจของมนุษย์ แม้ว่าวิวัฒนาการทางการตลาดจะไม่เคยหยุด แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกธุรกิจจะทำตามแนวคิด Marketing 3.0 ได้พร้อมกันทั้งหมด บางธุรกิจยังอยู่ที่ขั้น 2 และบางธุรกิจยังไม่พ้นขั้น 1 ด้วยซ้ำ ธุรกิจที่เข้าใจความต้องการของโลก ปรับตัวก่อน จึงจะสร้างโอกาสได้มากกว่า และโอกาสที่ดีสำหรับธุรกิจเอง โอกาสที่ดีสำหรับคนทั้งโลก เหมือนอย่างวันนี้ที่ CK Power ได้ทำแล้ว การสร้างคุณค่าแก่โลกไม่ได้สอดแทรกอยู่แค่ใน Product ซึ่งคือพลังงานจากทรัพยากรธรรมชาติ ที่โลกให้โอกาสเก็บเกี่ยว แต่เรามักปล่อยทิ้งไป เช่น แรงน้ำไหล แสงแดด ไม่ได้อยู่แค่ในการสื่อสารที่ย้ำด้วยพันธกิจในการให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องกับสิ่งแวดล้อม ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของทุกภาค แต่แทรกอยู่ตั้งแต่แนวคิดในการก่อตั้ง บริษัทที่มองพลังงานเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตและพัฒนาประเทศ และแทรกอยู่ในรูปแบบของการดำเนินองค์กร หลายบริษัทที่มีความรู้ความชำนาญในด้านเหล่านี้ เรียกได้ว่า CK Power สร้างธุรกิจเพื่อโลกใบนี้อย่างแท้จริง นี่แหละการตลาดยุค 3.0
เป็นยังไงกันบ้างคะกับรายการของเราในวันนี้นะคะ เรื่องราวของ Marketing 3.0 การตลาดเพื่อชีวิตและจิตวิญญาณค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่ CK Power เนี่ยนำมาใช้ แล้วก็ทำให้เราทราบว่าไม่ใช่แค่การทำธุรกิจแล้วบริษัทของเราก้าวหน้าอย่างเดียวนะคะ แต่โลกต้องก้าวไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการต้นกล้าธุรกิจก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน บริษัท CK Power จำกัดมหาชน บริษัทมโนภาพจำกัด บริษัทสหเครนออคชั่นจำกัด และเกษตรศาสตร์ Business School ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการติดตามชมรายการย้อนหลัง หรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปชมได้ทาง Facebook หรือ YouTube ในชื่อต้นกล้าทีวีโชว์วันนี้รายการต้นกล้าธุรกิจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของคนกล้า พลิกแนวคิดธุรกิจจับทิศสู่ความสำเร็จก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ติดตามชมได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ